ง ช้อนเงินละช้อนทองวางเรียงเรียงตามระเบียบแบบโบ ราณ ตามพิธีอัญ เชิญ เทพทั้งหลายหมดทุกชั้นให้มาพร้อมประชุมกัน จึง ขออัญเชิญ ให้เข้ามาประจำองค์ ที่คิดสร้างทางกุศลด้วยใจประสงค์ พระนิพพาน ท่านสารสมบัติอย่างมั่นคงขอเทพทุกทุกพระองค์ จงสรรเสริญสร้างความเจริญให้กับ ร่าง ที่มาพร้อมสะพังนั่งเรียงลายทั้งชายหญิงใจเป็นกุศล ยิ่งศรัทธากา มีความอุตสาหะพยายามปฏิบัติ
อย่าฝืนนะลูกองค์ไหนก็จะลงไม่ลง
ตามพระอรหันต์
ติดให้มั่นจึงรับส่งให้กง
หวังจะได้ไปนิพพานพบสิการ
พ่อปราศจาก
เป็น พระศรีอานเป็นการดีจึงสร้างกุศลบุญราศี
สัญลักษณ์ไอ้หมอ
คิดถึงแต่ความดี
ไปนู่น
ปฏิบัติบารมีมานจึงได้จัดสรร
มานี้ นั่นแหละนั่น
กระทำกำหนด
ติดให้มั่น
แม้เงินทองที่หมดไม่
ได้เดี๋ยว ตาม ไปที่ผล
ที่
เสียดาย
ป้า
ไม้อ่ะ
ขอ
อยู่ไหนอ่ะ
ความดีทั้งหลายจง สนอ
มันจะพ่อมีเก้า
ผลไม้อะลูก
งตอบ
ดอก
ผลไม้
กระทำความชอบขอให้จงรุ่งเรืองไม่กลัวหมดไม่กลัวเปลืองปากเปลืองด้วยปัญญา ทำสิ่งใดนั้นนา ด้วยศรัทธากาบริสุทธิ์
เราเปิดให้กุมาร
จึง สร้างบารมีช่วย
ร่างกุมารจบด้วย เก้าดอก
มนุษย์
โน้มานี่
ด้วยใจผ่องผุด ตลอด
ใบสีตอ
กาล
ใบสีตอ
จึงได้จัด เป็นงานไหว้บูชาครู
อ่า ไป
ขึ้นในวัน นี้ อภิภาพทำเพลง อาสระบุโล
เนี่ยมาจากอเมริกามารับขันพ่อ <laughs> น่ารักนะ
เครื่องรางของของให้กองนะโลก กรุงเทพมีจริง เราจะเจอที่ไหนของจริงเราเจอที่ไหนปลอมพ่อสมจุกไม่ปลอมลงยังไงก็เป็นร่างไม่ได้ ขอให้ลูกทำสุขสบายและเชื่อมั่นในสิทธิเพราะปู่ก็มี บอกบอกปู่ปู่พุทธแหลมพุทธดำนั่นน่ะที่นั่งถูกโต ตกโทษ ปากที่ใบสี ครับ จุดธูปที่ใบสีครับ อะไรเลยรักโยนทิ้งไปก่อน จุดธูปหรือยัง ทำไมไม่จุดไฟ พวกมึงได้กูบอกกันเวรนี้ก็จะกลับอ่าเร็วดัง ไปเร็วไปเร็ว ดอกดังไม่เลิก ให้จอนในผู้ดังๆอ่ะ ไอ้ของเก่ามาหรือเปล่าอ่ะ เร็วหน่อย จุดธูป ปากที่ใบสี เอาบารมีไหว้ครูมันไหว้ครูปัจจักสัญลักษณ์นะลูก